สิ่งที่ผมได้ยินมาบ่อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระยะหลังเนี่ยในเรื่องของความงามก็คือเจ้าตัว Sculptra คือคนไข้เนี่ยถามบ่อยมากว่า Sculptra คืออะไร Sculptra ดียังไง ต่างจากฟิลเลอร์ยังไง ดีกว่า Ultraformer ไหมดีกว่า HIFU ไหมหรือว่าดีกว่าโบท็อกไหมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้า Sculptra เนี่ยมันคืออะไรนะครับ
ก็ใส่เข้าไปในร่องแก้มนี้ใช่ไหมครับแต่ร่องแก้มอะผมจะไม่ได้ฉีดเหมือนแบบ
กลไกการทำงานนะครับของเจ้าตัว Sculptra นะครับคือคุณหมอเนี่ยจะฉีดตัว Sculptra หรือ PLLA เนี่ยลงไปในกล้ามเนื้อในชั้นผิวหนังชั้นลึกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปเหนี่ยวนำนะฮะพวกเม็ดเลือดขาวเนี่ยต่างๆเนี่ยให้วิ่งมานะครับพอเม็ดเลือดขาววิ่งมาเนี่ยร่างกายเรานะครับจะเกิดการกระตุ้นเจ้าเซลล์ตัวหนึ่งชื่อว่า macrophage แต่ว่าไอตัว macrophage เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ใหม่เราเรียกมันว่าไฟโบบลาสหรือคอลลาเจนนั่นเองนะฮะซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีการสร้างเซลล์ใหม่นะครับแล้วก็ทำให้บริเวณนั้นผิวตึงขึ้นผิวดูเด็กลงแล้วก็ช่วยเติมเต็มร่องลึกแล้วก็รอยตีนกาต่างๆให้เต็มขึ้นนะครับนั่นคือหน้าที่การทำงานของตัว Sculptra แล้วความต่างล่ะระหว่างตัว Sculptra กับฟิลเลอร์เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับโดยปกติแล้วนะครับตัว Sculptra เนี่ยการทำงานของมันก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับก็คือช่วยเติมร่องนะครับแล้วก็เติมพวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยให้ฟูขึ้นแต่หน้าที่ของมันอีกอันนึงก็คือที่เราพูดกันไปแล้วคือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของผิวนะครับบริเวณนั้นเนี่ยที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยคุณภาพของผิวเขาจะดีขึ้นก็คือมันจะเต็มขึ้นร่องจะตื้นขึ้นแล้วผิวบริเวณนั้นก็จะใสแล้วก็อิ่มฟูขึ้นนะครับในขณะเดียวกันนะฮะเจ้าตัว HA filler หรือฟิลเลอร์ที่เราใช้ทุกวันนี้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามเนี่ยมันเพียงแต่ไปเติมตัวฟิลเลอร์หรือตัว HA เนี่ยบริเวณอวัยวะที่บนผิวหน้านะฮะบริเวณนั้นให้มีปริมาตรเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่มันไม่ได้ยุ่งอะไรกับคุณภาพของผิวเลยแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเจ้าตัว Sculptra เนี่ยก็ทำหน้าที่คล้ายๆฟิลเลอร์นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันมีข้อเด่นก็คือทำให้คุณภาพผิวบริเวณที่ฉีดไปเนี่ยดีขึ้น นะครับเอาแล้วมันจะเหมาะกับคนไข้แบบไหนล่ะให้นึกภาพตามหมออย่างนี้นะครับคนไข้เนี่ยที่มีอายุประมาณสัก30ปีขึ้นไปหรือ40ปีขึ้นไปหรือ50ปีขึ้นไปเนี่ยที่คุณภาพของผิวเนี่ยไม่ดีแล้ว test ง่ายๆนะฮะก็คือจับบริเวณแก้มหรือหนังบริเวณ ตัวหน้าเนี่ยแล้วยืดออกมาได้เนี่ยแล้วก็ไม่มีความยืดหยุ่นแล้วหรือว่าหนังเนี่ยมันยื่นได้ออกมาแล้วเนี่ยก็คือคุณภาพผิวเนี่ยมันไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ก็จะเหมาะกับการฉีด Sculptra นะครับเอาแล้ว ฟิลเลอร์ล่ะฟิลเลอร์ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะมันช่วยเติมร่องนะครับแต่บริเวณผิวที่หย่อนคล้อยเนี่ยหรือบางจุดที่มันยืดออกมาได้มากเนี่ยก็คือคุณภาพผิวไม่ดีแล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยนะครับระยะเวลาก็ต่างกันตัว HA filler เนี่ยเขาก็จะฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยโอเคแหละบริเวณนั้นก็จะเต็มขึ้นทันทีนะครับแต่ในระยะเวลาประมาณสัก 8-12 เดือนเนี่ยฟิลเลอร์ก็จะค่อยๆสลายต่ำลงไปนะครับทำให้บริเวณนั้นก็กลับมาเป็นร่องลึกเหมือนเดิมในขณะเดียวกันนะฮะเจ้าตัว Sculptra เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปแล้วก็คือมันกระตุ้นคอลลาเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากฉีดไปแล้วเนี่ยคอลลาเจนก็จะค่อยๆสร้างขึ้นมาก็คือเป็นคอลลาเจนของตัวเราเองนะฮะมันสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้บริเวณใบหน้าเราเนี่ยมันเต็มอยู่ได้นานถึง 24 เดือนนะที่เขามีการวิจัยมา แล้วก็เพิ่มปริมาณของคอลลาเจนชั้นลึกได้ถึง 66.5% นะครับอ้าวแล้วคำแนะนำเหรอครับว่าเราจะควรจะฉีด Sculptra กี่ vial หรือกี่ขวด ตามคำแนะนำนะครับเราก็ดูง่ายๆฮะก็คือตั้งแต่คนไข้ตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถฉีด Sculptra ได้และปริมาณยาที่เขาแนะนำนะครับคำนวณง่ายๆฮะก็คืออายุ 30 ใช้ 3 ขวดอายุ 40 ใช้ 4 ขวดอายุ 50 ใช้ 5 ขวดก็คือตัดศูนย์หลังอายุออกไปนั่นเองก็คือจำนวนขวดที่เราแนะนำให้เติมเจ้าตัว Sculptra นะครับแล้วก็ความถี่นะฮะที่เราจะมาเติม Sculptra เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเติมทุกๆ 3-4 สัปดาห์ก็จะไม่ง่าย 1 เดือนนะฮะเติม 1 ขวดการดูแลหลังการฉีดเจ้าตัว Sculptra นะฮะก็ดูแลเหมือนการฉีด HA filler ทั่วไปนะครับโดยใน 24 ชั่วโมงแรกนะฮะเราก็จะให้ประคบเย็นนะครับเพื่อลดอาการบวมอาการอักเสบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะให้หลีกเลี่ยงพวกความร้อนนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ซาวน่าสปาต่างๆเนี่ยก็ให้งดทำก่อน 2-4 สัปดาห์กับหลักการข้อสุดท้ายนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับหลังจากฉีด Sculptra เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า Triple Five นะครับก็คือเราจะให้คนไข้เนี่ยที่ฉีดเจ้าตัว Sculptra ไปแล้วเนี่ยนวดหน้านะครับวันละ 5 นาที 5 ครั้งติดต่อกัน 5 วัน ตัวหมอเองนะครับอยากจะแนะนำคนไข้ทุกคนนะครับที่สนใจเจ้าตัว Sculptra เนี่ยก็ควรจะเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ใช้ยาที่นำเข้าอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ข้อสำคัญเลยนะครับในการฉีด Sculptra เนี่ยก็คือควรจะเลือกคุณหมอที่ผ่านการ train มาสำหรับการฉีด Sculptra เพราะ Sculptra เนี่ยไม่ได้ฉีดเหมือนฟิลเลอร์ทั่วไปนะฮะก็จะมีเทคนิคพิเศษของเขา เพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะครับ